กรดไหลย้อนหายแน่ถ้าดูคลิปนี้ มัดรวมมาให้ 10 วิธีค่ะ แบบที่นักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนทำแล้วเห็นผลกรดไหลย้อนเนี่ยคนเป็นกันเยอะมากทรมาน แล้วก็มันเป็นภาวะค่ะที่กระเพาะเนี่ยของในกระเพาะมันท้นออกมาค่ะ ปกติเวลาที่เรากินเนี่ยจากปากมันจะต้องลงไปที่หลอดอาหาร แล้วในระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะเนี่ยเขาจะมีหูรูดที่ปิดเอาไว้ แต่ถ้าอาหารหรือว่าน้ำย่อยในกระเพาะมันท้นออกมาที่หลอดอาหารค่ะ ก็จะรู้สึกแสบร้อนกลางอกกลืนลำบาก แสบคอ เรอเปรี้ยว ฟันผุหรือว่าไอเรื้อรัง เสียงแหบค่ะ บางทีก็มีอาการเหมือนเป็นหอบหืด สาเหตุก็คือหูรูดเนี่ยหลวมไม่แน่น เกิดจากหลายปัจจัยค่ะ เช่น อายุอาจจะเยอะ หรือว่ากินอาหารที่ทำให้หูรูดเนี่ยมันคลาย หรือว่าอ้วนไขมันเยอะก็จะเกิดแรงดันตรงช่องท้องค่ะ หรืออาหารย่อยไม่ดีเนี่ยหลายชั่วโมงยังย่อยไม่หมดนะคะ ไปกองอยู่ในท้องก็จะเกิดแรงดัน หรือว่ากินอาหารแน่นเกินไป ก็มีอาการจุกจนถึงคอ อย่าปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะ เพราะสุดท้ายถ้ากรดมันท้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้หลอดอาหารตีบได้ แล้วเซลล์หลอดอาหารเนี่ยถ้าโดนกรดท้นวันละนิดวันละหน่อยค่ะ เซลล์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเนื้อร้าย ดังนั้นเนี่ยควรที่จะรักษาแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมร่วมด้วยก็จะทำให้หายได้ค่ะ พี่กุ้งสรุปมา 10 วิธีค่ะ ให้เพื่อนๆเอาไปทำกรดไหลย้อนเนี่ยจะได้หายไปจากชีวิต แนะนำกด save เอาไว้นะคะ เพราะว่ายังไงก็ต้องมาดูซ้ำแน่นอน ข้อแรกไม่กินอาหารเยอะเกินไปค่ะ กินอิ่มแค่ 70-80% ของกระเพาะก็พอ ให้กระเพาะเนี่ยมีที่ให้น้ำย่อยหลั่ง เพื่อให้คลุกเคล้าอาหารได้ ก็จะได้ไม่ท้นกลับขึ้นมา ข้อ 2 ค่ะ เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ เคี้ยวสัก 20-30 ครั้งต่อคำ ถ้าเคี้ยวละเอียดเนี่ยก็จะช่วยระบบย่อยได้ดี บางคนดูมือถือไปแล้วกินไปด้วยเคี้ยว 2 ครั้งกลืน ดังนั้นระบบย่อยตั้งแต่ปากก็ไม่ดี แล้วระบบย่อยต่อไปก็จะมีปัญหา ข้อที่ 3 ไม่กินข้าวคำน้ำคำ ข้อ 4 เปลี่ยนอาหารค่ะ กลุ่มแรกเลย ให้เลี่ยงอาหารที่ย่อยยาก เพราะว่ามันจะไปค้างที่กระเพาะลำไส้นาน เช่น พวกอาหารที่มีรสจัด ไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวจัด หวานจัด เผ็ดจัด เค็มจัด เลี่ยงพวกเนื้อสัตว์ที่ติดมันค่ะ เลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่นพวกชีสเค้กเบเกอรี่ต่างๆ หรือกลุ่มอาหารแปรรูปต่างๆ พวกที่มีไขมันทรานส์เยอะๆก็ต้องเลี่ยงค่ะ ถั่วด้วย พวกถั่วเนี่ยถ้าจะกินต้องต้มให้นิ่มๆเลย ส่วนผักเนี่ยควรกินผักสุกแล้วก็เลี่ยงผักดิบไปก่อน กลุ่มที่ 2 ให้งดสิ่งที่ทำให้หูรูดเนี่ยคลายตัว เช่น ชากาแฟ เหล้าเบียร์ ไวน์ บุหรี่ กลุ่มที่ 3 นะคะ ให้งดสิ่งที่ทำให้เกิดกรดเกิดแก๊สเกิดลมในกระเพาะ เช่นพวกน้ำอัดลมโซดา รวมถึงผักที่จะทำให้เกิดแก๊สนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผักที่มีกลิ่น เช่น กระเทียม หอมแดง สะระแหน่ หอมใหญ่ แล้วก็งดเคี้ยวหมากฝรั่งด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ลมเนี่ยเข้าไปในท้องมากเกินไป เลี่ยงกลุ่มเหล่านั้นแล้วก็มาเลือกกินกลุ่มที่มีไขมันน้อย กากใยเยอะไม่สร้างกรด ข้อ 5 ค่ะ ถ้าอ้วนก็ให้ลดน้ำหนักเพราะว่าไขมันตรงพุงจะทำให้เกิดแรงดันในช่องท้องเยอะ ข้อที่ 6 ค่ะ กินอิ่มแล้วควรไปเดินสัก 5-10 นาที เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวบีบตัวของกระเพาะลำไส้จะช่วยระบบย่อยที่สำคัญนะคะ ควรกินห่างจากนอนเนี่ยอย่างน้อยที่สุด 3 ชั่วโมง ข้อ 7 ค่ะ มันออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ว่าห้ามออกกำลังกายหลังกินอาหารนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายแบบจริงจังเนี่ยแบบหนักเนี่ยจะใช้ระบบสมองส่วนที่เป็นซิมพาเทติกค่ะ ซึ่งในการย่อยก็จะใช้ระบบประสาทส่วนนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้ากินเสร็จแล้วไปออกกำลังกายหนักๆเนี่ยก็จะทำให้ระบบย่อยไม่ดี ข้อ 8 ค่ะ ผ่อนคลายความเครียด เพราะว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยจะทำให้เกิดการบีบตัวของลำไส้และกระเพาะทำให้เกิดกรดแล้วก็ท้องอืดได้ ข้อ 9 นอนให้พอค่ะ สัก 7 ชั่วโมงต่อวัน เพราะว่าการนอนเนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนความเครียด ถ้าฮอร์โมนความเครียดสูง ก็จะหลั่งกรดเยอะและท้องอืด ส่วนท่านอนที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยให้นอนตะแคงซ้าย เพราะว่าหูรูดเนี่ยจะอยู่ด้านบน ข้อ 10 ค่ะ กินอาหารช่วยกรดไหลย้อน เช่น ขมิ้นชัน พริกไทยดำ ขิงข่า กระเจี๊ยบเขียว ผงกล้วยดิบ กลุ่มพวกนี้ก็จะไปช่วยปรับสมดุลน้ำย่อยสมานแผล แล้วก็เพิ่มพวกเยื่อเมือกในลำไส้ หรือว่าจะเติมจุลินทรีย์ดี โดยกินโปรไบโอติกที่เป็นซองเข้าไปเลยก็ได้ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆมาบอกอยู่เป็นประจำค่ะ ตอนนี้พี่กุ้งเปิดคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ และยังคงมีโบนัสพิเศษในการโคชชิ่งตัวต่อตัว เพื่อให้นักเรียนได้รับผลลัพธ์ที่ไวที่สุด ในคอร์สนี้ไม่ต้องกินคลีน ไม่ต้องนับแคล ไม่มี shake ไม่มีชง จะออกหรือไม่ออกกำลังกายก็ได้ ถ้าสนใจรายละเอียดคุยกับพี่กุ้งได้ตรงนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ